ยังไม่เข้าใช่ไหม คุ้นๆนะเหมือนตรงนี้เราเคยแวะปะ ออกไป อยากเข้าห้องน้ำ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไม่รู้สักที่หนึ่ง แต่ว่า ตรงนี้ดีมากเลยดีมากๆเลย เรารู้สึกเราอยากเข้าห้องน้ำอ่ะ อันนี้มันคืออะไรมันบอกว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งคอฟฟี่มีโน่นนี่นั่นด้วย อยากเข้าห้องน้ำ <sighs> ไหว้พักรถก่อนนะ ตรงนี้วิวดีมากเลยอ่ะ ดีมากๆวิวสวยดีอ่ะ ไปแล้วเราพร้อมออกเดินทางแล้วนะคะหลังจากที่โอเค เรา พักเรียบร้อยแล้ว นะคะ ก็ ไปกันดีกว่าโอ้ย หนาวอากาศเริ่มแบบโอเคแล้ว ชิคก็นอน เยอะแล้วด้วย ขึ้นหัว โหอากาศดีมากเลยทุกคน อากาศเริ่มดีมากอะ ปวดฉี่ อยากเข้าห้องน้ำ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไม่รู้สักที่หนึ่ง แต่ว่า นี่เขาเปิด9 โมงนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อถุงมือใหม่ลำนะโอ้ยแดงเถือกเลย ไปกัน อึบเอ้ย จะจอดปั๊มได้เพราะว่าไอชิคจะเติมน้ำมัน นะ โอ้ ไปแล้วนะครับ My babe my babe my bub ขอโทษนะคะ พยักหัวทั้งวันเลย ตอนเย็นน่ะ ที่ชิคเลี้ยวขอทางอ่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะก้มจนปวดคอ ก็เลยแบบทำไมปวดคออ๋อชิคพะเงกพะเงก พะเงกเยอะ ทุกคนอากาศดีมากเลย เพิ่งจะ8 โมงแต่คือไม่ร้อนเลยนะ ปกติมันต้องร้อนแล้วเนาะอันนี้แบบ อากาศดีมาก โห อากาศดีมาก โห แบบ ซึมซับบรรยากาศ คือตอนแรกอะชิคกึ่มๆง่วงนอนนิดนึง ชิคก็เลยถ่ายรูปเก็บ วิวไว้ ความทรงจำไว้ แบบ เดี๋ยวชิคต้อง ไม่แน่ใจว่าชิคจะต้องเปลี่ยนชิลหรือเปล่า คิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยน ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนชิลอะ เดี๋ยวรอสัก เดี๋ยวไปพักที่ปั๊มก่อนดีกว่าค่อยเปลี่ยน แต่คือแบบ ที่ยังไม่อยากเปลี่ยนเพราะแบบได้ซึมซับบรรยากาศแบบเนี้ย เพราะว่าชิคยังไม่ไปถึงเที่ยงนะโหแต่ในนี้10 โมง ชิคพักไง เดี๋ยว150 โลเอง ชิวๆ แต่นี่ก็แดงเลยนะ คนกลับเยอะวันนี้ อยากเข้าห้องน้ำ โอ้ยน้ำ แต่ดีเราไม่ได้ไปเร็วไปช้าๆ น้ำแบบเมื่อกี้ก็อันตรายนะ ล้อมันลื่น ล้อรถชิคอะมันจะลื่น ไปถูกไหมเนี่ย ไม่ใช่ชิคเข้าทางด่วนนะ 300 เมตร โอ้ ศาลาทางหลวง ว้าว วิวดีจัง ตอนแรกเราบิดมาแต่กลางคืนเราไม่ได้ชมวิวนะ มวกเหล็กสถานีรถไฟ โอ้เดี๋ยวรอบหน้าเรามา ทุกคนแต่ตอนนี้ชิอยากเข้าห้องน้ำมากเลย อ้าว สวัสดีครับพี่ ขอโทษค่ะ มวกเหล็กทุกคน ชิคไม่ได้ไปมวกเหล็กนะ อุ้ยแต่ทำไมวิวมวกเหล็กดีจังเลย โอ้ดูดิ บรรยากาศดีเวอร์ นี่เราจะกำลังจะเข้าสระบุรีนะคะ เรายังไม่เข้าใช่ไหม ขอบคุณค่ะ โอ้ยขี่ไม่ได้เด้เลนนี้เขาจอดรถกัน โอ้ยมีที่เที่ยวเยอะจุง ว้าว แต่ไม่ได้นะคะผมเรากลับกรุงเทพ ไว้รอบหน้า ดูในเงาตัวเองดูตัวกระเปียกเดียวเลย สวยจัง เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนช่องจราจร สวัสดีค่ะ โอ้วิวสวย ชอบชอบ วิวอะ เอาแล้วปั๊มแล้ว ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเราเติมน้ำมัน น้ำมันเรายังไม่หมดเลย เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ แป๊บนึงเดี๋ยวเราค่อยมาเติมน้ำมัน จอดตรงไหนได้เนี่ย นี่ไงขอจอดล็อกนี้แล้วกัน คุ้นๆจังเลย คุ้นไหมคุ้นไม่คุ้นว้าว โห8 โมงค่ะทุกคนก็ไปถึงเที่ยงพอดี ขอพักก่อนเพราะว่าชิค จะกินข้าวด้วย ว้าวเราถึง ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่สระบุรีหรือยังนะ เดี๋ยวพักด้วย เพราะว่าเราต้องพักก่อนนะคะ ชี น้ำมันใกล้หมดแล้ว โอ้ <laughs> ส่วนใหญ่จะแบบไอ้นี่ เฮ้ยคุ้นๆนะเหมือนตรงนี้เราเคยแวะปะ ต่อไป